เพราะระบบภูมิคุ้มกันที่แข็งแรงเป็นเกราะป้องกันให้ร่างกายเราสุขภาพดีตามมาค่ะ สามารถป้องกันเชื้อไวรัสและแบคทีเรียที่เข้าสู่ร่างกายได้ค่ะ ถ้าหากว่าเข้ามาในร่างกายของเราแล้วนะคะ เกิดการอักเสบบ่อยๆ และเรื้อรังจะไม่เป็นผลดีนะคะ อาจจะส่งผลร้ายกลายเป็นโรคร้ายต่อไปได้ค่ะ ไม่ว่าจะเป็นโรคสะเก็ดเงิน รูมาตอยด์งูสวัด HIV ที่มีค่า CD4 ต่ำและโรคผื่นภูมิแพ้ผิวหนังตามมาค่ะ วันนี้จ๋ามีข่าวดีทางเลือกและทางรอดอีกทางนึงค่ะ เป็นงานวิจัยของบริษัทเซนทอร์จำกัดนะคะ ซึ่งได้ว่าจ้างนักวิจัยชื่อดังโดยนำสารสกัดนะคะ ที่ชื่อว่าเห็ดทางการแพทย์ ผสมรวมกับโพรไบโอติกค่ะ แล้วนำไปทดสอบกับเซลล์เม็ดเลือดขาวจริงๆ เจาะจงในเรื่องของภูมิคุ้มกันต้านการอักเสบ ลดการอักเสบได้จริงหรือไม่ค่ะ เมื่อไปทดสอบกระบวนการทางวิทยาศาสตร์ทางชีวภาพแล้ว กับเซลล์เม็ดเลือดขาวในหลอดทดลองเนี่ยปรากฏว่าสามารถลดการแสดงออกของยีนที่สัมพันธ์กับการเกิดการอักเสบของร่างกายค่ะ ปรับสมดุลภาวะการอักเสบของเซลล์ได้ เพราะว่าเข้าไปช่วยฟื้นฟูระบบภูมิคุ้มกันค่ะทำงานได้อย่างสมดุล จึงช่วยลดปัญหาการกำเริบของโรคที่เกิดจากระบบภูมิคุ้มกันที่บกพร่องค่ะ ช่วยร่างกายแข็งแรงขึ้นจากภายในค่ะจะบอกว่าโรคระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องนะคะ ถ้าหากว่าเราร่างกายแข็งแรงค่ะ เสริมระบบภูมิคุ้มกันเข้าไป โดยเฉพาะเป็นเห็ดทางการแพทย์และเสริมด้วยโพรไบโอติกที่ชื่อว่าสายพันธุ์คาราพาซิอิซึ่งเป็นสายพันธุ์ที่ถูกกับคนไทยเนี่ยจะยิ่งเร่งให้ระบบภูมิคุ้มกันของเราเนี่ยทำงานได้เต็มที่ค่ะ ใครที่เป็นโรครูมาตอยด์ค่ะ งูสวัดค่ะ ระบบภูมิคุ้มกันบกพร่อง CD4 ต่ำโรค HIV ค่ะ หรือว่าเป็นโรคภูมิแพ้หวัดต่างๆเนี่ยงานตัวนี้เป็นประโยชน์มากๆเลย เพราะว่ามี feedback รีวิวจากผู้ที่สัมผัสจริงๆแล้วค่ะ ว่าสามารถรับประทานและลดอาการข้างเคียง และตอนนี้อยู่กับปัจจุบันและใช้ชีวิตให้มีความสุขได้ ซึ่ง feedback จากทางบ้านนะคะ ให้ผลตอบรับดีมากๆ เพราะว่าส่วนใหญ่แล้วมีโรคเกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันที่บกพร่องค่ะ ดูรีวิวจากท่านแรกนะคะ บอกว่าเมื่อก่อนค่ะเป็นรูมาตอยด์ปวดนิ้วมากๆเลย บวมตึง ตอนนี้ไม่บวมแล้วค่ะ อาการตึงทุเลาลงดีมากๆเลยค่ะ เคสต่อไปนะคะ เป็นโรคผิวหนังค่ะ ทานต่อเนื่อง อาการคุณแม่ตอนนี้ดีขึ้นเยอะเลยค่ะส่วนรีวิวต่อมานะคะ ค่าเลือดค่ะต่ำกว่าเกณฑ์ ปัจจุบันค่าเลือดผมปกติเรียบร้อยครับ จะเห็นว่ารีวิวต่างๆ เกี่ยวกับระบบภูมิคุ้มกันค่ะ หลังจากที่ได้ทานเห็ดทางการแพทย์บวกกับโพรไบโอติกแล้วเนี่ยทำให้อาการดีขึ้น และใช้ชีวิตได้อย่างปกติค่ะ ต่อมาท่านผู้นี้นะคะ เป็นโรคเกี่ยวกับสะเก็ดเงินค่ะ ตอนนี้อาการเริ่มดีขึ้นค่ะ และนี่ก็เป็นอีกหนึ่งงานวิจัยนะคะ ที่มีบทบาทและมีความสำคัญต่อผู้ป่วยที่มีโรคระบบภูมิคุ้มกันค่ะ สามารถนำไปปรับใช้ได้นะคะ แต่ถ้าหากว่าใครสนใจค่ะ paper ตัวนี้สามารถทักหาแอดมินได้นะคะ ใครที่เป็นโรคภูมิแพ้อยู่ โรคไซนัสค่ะ โรครูมาตอยด์สะเก็ดเงิน หรือโรค HIV ค่ะ ที่มีค่า CD4 ต่ำนะคะ สามารถทักหาแอดมินให้คำแนะนำได้เลยนะคะ และนี่คือบทบาทสำคัญของเห็ดทางการแพทย์ แล้วก็โปรไบโอติกที่เราพัฒนามาเพื่อส่งเสริมสุขภาพสำหรับผู้ที่เป็นโรคระบบภูมิคุ้มกันบกพร่องค่ะ